สวัสดีครับผม มื้อนี้เรามีเมนูอีสานอีสานมาสู่น้องๆทีมงานสายเปกินครับมื้อนี้ ครับผม เดี๋ยวพงครับพ่อบ่าวสายเปเล่ครับผม เพิ่นไปเก็บบักม่วงซุมันหล่นอยู่นำต้นมาครับผม
มากล้ามันบ่พอ
นี่เพิ่นก็เพาะไว้จั่งซี้
ไปปลูกมันบ่เกิดซุมื้อ
แม่นเบิดเด้อครับปากม่วงเบิดเด้อเทิงครับ
เสริมไหม
ซื้อใหม่เรื่อย ได้ปีละจักแสนบ่ ขายบักม่วง
แสนสามแสนนี่ล่ะ
ประมาณสี่แสนห้าแสนพู้นว่า
พอได้กิน
แต่ปีนี้เน่าเต็มตารางอยู่
บ่เป็นค่าครับโควิด
โควิดย้านครับผม จัดการครับผม มันปลูกแต่หลายปีแล้ว ต้นต้นใหญ่ครับ เอาออกเฮ็ดหยังมันสิเกิดบ่ จั่งปลงไวบ่
อืม
อืม
เนี่ยในมันบ่เน่าใช้ได้
จั่งปลงไวครับผม นี่มันสิเป็นจั่งซี้ ทางขึ้นมาเป็นใบเลย พันธุ์ทั่วไปนะครับผม ยามเขาเจ้าก็ แต่งกิ่งออกเขาเอิ้นหยังเกาะตอนบ่
อืม
อยากได้พันธุ์ใดก็เสียบตาเสียบกิ่งเอาครับ
ครับอืม
ตัดกิ่ง มาเบิ่งเมนูเราครับ กำลังสิค่ำอีกแล้ว หม้องพักผ่อนหย่อนใจที่ดีที่สุดครับ ใกล้บ้านสบายใจพร้อม ครับมีแมงกอกมาสองถุงครับมื้อนี้ ไข่ไข่พร้อม เด็ดเดะล่ะมื้อนี้ แม่เพิ่นสิเฮ็ดแช่ฟรีซไว้ครับผม ซื้อไว้หลายหลายหลายถุงอยู่ สิเป็นซาวแล้วในตู้เย็น อันนี้ปลากด เดี๋ยวสิต้มส้มครับผม เราสิมีแบบ ทอด แล้วก็มีต้ม แล้วก็มีซุป ซุปบักเขือยาว เดี๋ยวให้น้องน้องล้างถ้วยล้างบ่วงก่อนช่วงนี้ มาเบิ่งขนมแบบ
ผู้สาวขาย
สาวขายบ่
เดี๋ยวมาซิม
มันเป็นช็อกโกแลตบ่น่ะ ผง
จักไก่จำได้ไม่กินแต่ว่าเขาเอาคนปรุง
มาเดี๋ยวลองเบิ่งกันนะ
ช็อกโกแลตแหละ ผงโกโก้มั้งจำมา
แต่ข้างในมันไหมเออ ข้างในมันสิเป็นหยัง หนืดหนืดบ่
บอลหนึ่งบอลลูก็ได้ เนิร์ดไอ้ ต้องเป็นแบบ
หนืดอยู่ อืม นี่ครับ
บอกเคยกินเมียเลย
อืม แซ่บครับผม
อืม
ได้ได้ครับน้องจ๊อบ โอ้ ร้อนอยู่ เอ้า นี่ครับผม ต้องมีพริกแบบสดสดใส่ครับผม ถ้าเอาซุปแต่บักเขือยาวเลยมันสิบ่แซ่บ ครับ ฝนตกครับผมบรรยากาศ นี่เห็นได้ขามอ่อนไปใส่ ต้มส้มปลากด
เอิ้นฝนบอกฝนมามา
นี่ครับผม เพราะว่าเขามีมะขาม แบบหวานครับผม แต่ว่ามันสิอมเปรี้ยว ถ้าเฮ็ดต้มยำนี่มันสิแซ่บมากครับผม รอชมแต่เราขาดแต่ตะไคร้ครับผม โอ้ บ่แม่น แต่เราขาดแต่ข่าครับผม บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าสูตรทางแม่เพิ่นว่าใส่ข่ามันจืด มาครับผม มาเบิ่งวิธี
ฮะ เอามันไหม้พอดีน่ะบ่แม่นไหม้แบบเหี่ยนะ
โมเมนต์
ไม่ไหว
อืม ความรู้ใหม่ครับผม
นี่คือ
แบบ
รู้อยู่นี่ล่ะ
เผาบักเขือมาแล้วนี่ เอาใส่ในน้ำมันสิลอกออกแบบเป็นแผ่นเลย
นี่ก็มาแม่
รอเบิ่งครับผม
ปล่อยเอาไว้นี่ นี่ไปหยังเอามาโลดอ่ะ
ถ้าบ่แช่น้ำมันออกคือกันบ่ครับนี่
บ่จ้ะ
ต้องแบบนี้แม่นบ่
ไม่ออกนะ
อืม แต่ความหมายคนย้านมันเสียรสชาติ มันอาจสิบ่หวานเดะ
อ๋อ
หวานคือเก่า โอเคครับ รอเบิ่ง สูตรการลอกเปลือกบักเขือออกแบบเป็นแผ่นเลย แล้วก็สะดวกสบาย สิแบบบ่เปื้อนมือ แล้วก็อันนี้ครับต้องคั่ว ธรรมดาก็จี่ก็ได้ แต่ว่ากระเทียมบ่ใส่ครับผม มาครับ น้องบุ้งครับผม น้องบุ้งสิ
อ้ายใส่เบิดบ่เอาเผ็ดบ่
เบิดเลยครับ เอาเบิดเลย นี่ครับ อันนี้ธรรมดาก็จี่แล้วก็พริกสดกับ
เบิดเลยเนาะ
หอมแดงตำเลยครับ
ยังไง งูไปก่อน งานเลย
ครับอาทิตย์นี้ โอ้ ผมมันยาวครับอาทิตย์นี้ เอาแล้ว
ใส่เลยเบิดเลยบ่
ใส่เลยครับ แต่น้องเขาแบบสูตรปอกเปียกง่ายมากเลย เพราะว่าแช่น้ำไว้แล้วมันสิออกเลยครับผม
โอ๊ยธรรมดามันก็ เราบ่ได้ใส่น้ำดอก เราก็บ่ได้จี้ไหม้เนาะ มื้อนี้มันไหม้
แต่อ้ายว่าน้ำหวานมันสิเหี่ยก็เลยบ่ล้างน้ำ
บ่หวานบ่หวาน
มันสิมีความหวานของมะเขือแบบสดสดแซ่บเลยครับผม บางคนอาจจะชอบ
แต่มันก่อนนะ
อันนี้สูตรสะอาด ครับแซ่บบอกเลยมะเขือยาว ถ้าสดเท่าใดแฮ่งแซ่บ เดี๋ยวตำไปก่อนครับผม พี่แฟนเพิ่นอยู่พี้เดะครับนี่ เออ นะครับ ตำละเอียดแล้ว ปรุงรสครับ เบิ่ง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  เอา
เออหลายดอก
นี่ มีเกรงใจเดะคันบ่ทันได้ยั้งมือแล้วก็หยุดนี่ ปลาแดกต้มแซ่บอยู่แล้วครับผม ยี่ห้อใดก็แซ่บเบิดครับ เข้มข้นแล้วก็
แต่ปลาแดกน้อยมันบ่แซ่บเดะ
แม่น
เราต้องเน้นอันนี้ตัวนี้
เดี๋ยวรอชิมฝีมือเลย
ใส่หน่อย
บ้านหยังเกาะ
มันเที่ยงจ้า
โนนเที่ยงเนาะ นามนครับผม โอ้ มันจะเข้มข้นอีหลี สุดท้ายอย่าลืมต้นหอมนะนี่รวมเลยเดะนี่เนี่ย
มาเลยจ้า มาเลย
โอเคครับผม แต่ธรรมดาคนก็สิมักแบบผักกลิ่นฉุนฉุนครับผมกับซุปบักเขือ ปานผักแพรวจั่งซี้
เอาใส่หลายป่ะ
แล้วก็ยกตัวอย่างครับผักแพรวแล้วก็ผักพวกผัก สะระแหน่แบบกลิ่นหอมๆมันสิเข้ากับซุปบักเขือ
ช้อนจำเป็น <laughs> ทัพพีบ่มี
โอ้ยข้าวเหนียวร้อนมาโลดโอเคครับผม ปลากดลงไปแล้วครับผม รับรองเข้มข้นมาก
เอาบักยะบักยะน้ำมันดิ
ที่เด็ดครับผม เด็ดสุดในงานนี้ครับผมบางคนยังไม่เคยได้กินพร้อม นี่ครับแมงกอกไข่ไข่พร้อมเหลืองๆทีนี้ แต่มื้อนี้เขาน้ำมันเขาหมดครับผมเขาสิคั่วแบบธรรมชาติครับผม เติมน้ำเติมรสดีน้ำปลา
ตัวนี้มันบินมานี่
อืมนี่ครับใครอยากไปไต่ก็ตอนนี้ยังได้เลยนี่ ใส่เลย
อุ้ยว่าบาปมัน
อืม ตายแฟน
เดี๋ยวก่อนนะ
นะครับเดี๋ยวสิคั่วให้มันแบบ
เพราะว่าเขาใส่อีกจ้ะ
นี่ครับผม โบราณผู้เฒ่ามักแบบนี้ครับผมเพราะว่า texture เนื้อมันสิได้หยำความมันมันสิหลายแต่วัยรุ่นสมัยซุมื้อนี้ต้องมีน้ำมันครับผมทอดกรอบๆฟูๆ
มันจะยำง่ายกว่ากัน
อืมมื้อนี้เราบ่แม่นหยังดอกบ่มีน้ำมันครับผมแต่ธรรมดาก็ชอบแบบทอดทอดแหละครับ แต่สิลองเบิ่งแบบโบราณให้เบิ่งครับมื้อนี้ อย่างนี้อื้อหล่นเลยอะ ครับซุปมะเขือเราเรียบร้อยแล้วเขือยาวพร้อม อืมปลาแดกนัวๆครับ
ใส่หลายเลย
แล้วก็ต้มส้มปลากดอืมอีตูลงแล้วครับผมมะเขือเทศ มันสิเปื่อยๆครับผม ที่เด็ด ต้นหอมลงไปครับ สดน้ำโกโก้ สุดยอดครับมาครับประเทศนี้เสร็จเรียบร้อยทุกเมนูครับผม นี่เมนหลักเขาคือครับ ทอดแมงกอกมื้อนี้จัดให้น้องๆเต็มที่เลยน้องยะอยู่ไหนล่ะ
ไปละ
เนาะ มาครับมีน้องเดียน้องผู้ครับผม นี่ครับคนซุปบะเขือ อืม น้องบุ้ง อันนักเลงประจำหมู่บ้านเนาะครับนี่
เก่าอยู่
น้องดงครับผม นี่แฟนเพิ่นแฟนเพิ่น
สวัสดีครับผม
อุ้ยโอเคครับผม โอเคครับจัดเลย เก่งใจกันด้วยนี่มาเดี๋ยวจัดให้เบิ่งนี่ครับที่เด็ดคือที่สุดก็คือแมงกอกครับผม ตกแล้วเนาะ
ถูก
อยากบอกแล้วสุดยอด
เฮียเฮียเฮีย
อืมซุปบะเขือเอ๋อ
พอดีปะ
ส้มปลากด เฮ้ยสบาย
พูด
อร่อยไหมครับ เกี่ยวแล้วมาเลย
พอดีไอ้ สมได้ผัวอยู่
ทนาย
ให้ลองเบิ่งครับนี่ครับฝีมือน้องบุ้ง สาวนามน ถ้าไปมีสาวนามนนี่เบิ่งผมซิมเบิ่งครับเขาเห็นความแซ่บบ่ อืม แซ่บมาก นี่ส่วนราดพร้อม เขาเก่งเมนูนี้ดีครับผมแซ่บแซ่บหวานแบบอืมกินกับแมงกอกเลยโทษโทษ แซ่บมากเลย
จำถึงตัวผมบ่
อื
ยำเป็นโตเลยว่ะ
กินอีกแล้ว
ม สุดยอดนะครับไปที่นี่
อิหยัง
ต้มยำต้มยำครับผม
ชิมมึงมา
อืมเขาย้านมีก้าง
บ่มีน้ำปลานี่ชิมเบิ่งไม่กลางตบเลย
นี่ มันคั่งครับผมมันกดคั่งแต่ว่ามันอยู่แบบ
เว้าซื่อซื่อซะเธอเฮ็ดหยังมาร้อนร้อนเธอบ่เคยเป่าให้เขาเลย เธอมาใส่ปากเขาอย่างเดียว
อิจฉาคนมีแฟนเด้ที่นี่
มันก็บ่ขมแม่มันก็ อะไรนี่กะ
เฮียเฮียจับถึกตัว
อันนี้
<laughs> เฮียหวาน
มาครับนี่อืม
อืมมา
ผมอิจฉาเอาคำใหญ่ๆโชว์เลย อ่า บ่มีข้าวโคตรแซ่บครับผม เมา แต่อันนี้ขายดีอีหลีครับแซ่บมาก แต่ส่วนน้ำต้องแบบนี้ครับผม
ซิมเบิ่ง
มาบอกข้าวเลยครับผมหอมนุ่มนวลมากเลยต้มปลากด สุดสุดสุด จังได้กะนี่นะครับผมอยากให้เบิ่งบรรยากาศทั้งนอกหน่อย ป๊าดคือยังจัดเต็มกันเลยมื้อนี้ ขาดแต่เจ้าของพื้นที่ครับผมสายเปเล่ เดี๋ยวเอื้อนหรอวะ โอ้โห ไข่ไข่เต็มท้อง ตามด้วยซุปบะเขือครับที่นี่ครับที่ผมอยากจัด มันเข้ากันครับผม แซ่บมาก นี่แหละเจ้าหวานแบบนี้แหละแล้วน้องเขาฝีมือดีเบิ่งโอ้โห คนน้ำเสลงเลยเดี๋ยวจะซุปซุปกินมาสั่ง แสดงว่าเก่งนะเลยเอาเลยครับผมแซ่บอีหลีครับผมผมมีคำติ เบิ่งแต่ตำรวจก็ได้บ่หยุดเลย นิ่มนวลดีเนาะแซ่บอีหลีอะ มาครับจังใดก็สู้ต้มปลากดบ่ได้ดอกเมนูที่เด็ดที่สุด เขือเทศบักพริกสดต้นหอมยังครบเบิดเลยนี่ ตัวคำเดียวคือฮอดจมูกแบบ สาใจถึงอีหลีหอมเปรย์แห้งแบบทรงแบบ สุดยอด ทางนี้ก็ขอส่งท้ายด้วยเมนูนี้ครับผม ขอบคุณน้องๆขอบคุณ ทีมงานทุกคนครับจังหวะนี้ อืม สุ Luk Esan ครับผม ตัวนี้มาผิดงานเลยนี่มันบ่ใครครับผมจากรวมวง แต่นี่ครับมันที่เขากับซุปบะเขือ อาจสิเล่นรอดไปจักโตอยู่ได้นี่ มาครับผมคำใหญ่ส่งท้าย ไข่ไม่แตกในปากแล้ว หักมากเลยแบบสุดยอด
จะให้เฮียกินแหน่ตัวมันบ่ขม
อืม
เอาเฮียชิมเบิ่ง
ขอบคุณคนจำซุปบักแก้วแซ่บครับผมฝีมือนี้ ขนาดแบบขัวยังกรอบไหม ยังอีเออกรอบเตยไหมสุดยอด โอเคครับผม ไปละ
บ่ได้ใส่น้ำมันนะ